Key Success Factor นะคะทุกคน ในการฝึกนะ ในการฝึกทั้งหมดเนี่ย Key Success Factor ก็คือ มันต้องทำตั้งแต่ self clarity อะทุกคน ใครที่ยังไม่ทำนะ อย่าให้เรื่องราวต่างๆ มันง่ายในการฝึกนะ ก็ต้องเริ่มทำแล้วล่ะทุกคนเนาะ เริ่มเข้าไปเห็นตัวเอง เริ่มเข้าไปดูว่าตัวเองต้องการพัฒนาตัวเองไปในทิศทางไหน ฉะนั้นนะก็ไปดูตั้งแต่เริ่มดูตั้งแต่ต้นเลยค่ะ จริงๆมันไม่สามารถเรื่องนี้เรื่องของ self clarity ตรงนี้นะ บางทีเราไม่สามารถที่จะทำให้เสร็จภายในวันสองวันหรอก มันเป็นอะไรที่ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆทุกคน ความชัดเจนตรงนี้มันต้องค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ อาจจะใช้เวลาแค่วันละ10นาทีก็ได้ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆอย่างที่อาจารย์บอกเนาะ มันต้องชัดเจนในตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะไปทำ test นู่น test นี่ อย่างที่อาจารย์บอกเนาะ ให้มันเห็นภาพเป็นชัดๆ ต้องเอาอะไรที่มันเป็น fact หรือความเป็นจริงเกาะเอาให้อยู่นะคะ เกาะให้อยู่ ต้องมีความเป็นจริงอยู่ตรงนั้นอะไรบางอย่างนะ เป็นตัวสะท้อนเราให้เห็นชัดๆนะ ต่อมานะทุกคน อันเนี้ยก็เพราะอะไรเลยไหมคะ เพราะว่ามันถ้าเกิดเรามี mission passion และ goal หรือเป้าหมายของเราที่มัน align กับ source align กับ Atma ของตัวเองนะ ซึ่งคำว่า align กับ Atma ของเราก็คือว่าเฮ้ย เราทำทุกอย่างด้วยความรักและเคารพในทุกสรรพสิ่งนะ แล้ว align กับ source ก็คือทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้เกิดประโยชน์ทำแต่สิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์กับทุกสรรพสิ่ง แล้วเราค่อยไปดูว่าแล้วความสามารถของเรา มันจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อเกิดประโยชน์ในสิ่งนี้ การทำแบบนี้มันก็คือว่าเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างไอ้ตัว higher self ของเราอะ higher self ของเราหรือ higher consciousness ของเรา กับ physical consciousness มันทำงานไปในทิศทางเดียวกัน มันจะมีแรงดึงพูจากจักรวาล พูคือดึงขึ้น จาก source จากพลังงานของ HU แล้วก็มีแรง push จาก physical consciousness คือตัว conscious แบบร่าง ไปในทิศทางเดียวกัน มันมีทั้งแรง push แล้วก็แรง pull นะคะ มี success factor อันดับที่2นะคะในการจะฝึกนะทั้งหมดเลย คือต้องมี growth mindset นะทุกคนนะ คือเป้าหมายของเรานะหลังจากที่เราเฮ้ยวางเป้าหมายแล้วใช่ไหม ให้มัน align ไปในทิศทางเดียวกัน เราก็ต้องมี growth mindset ด้วย อยากจะมีความสุขสนุกและเติมเต็มจากภายใน เห็นตัวเองดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิด ส่วนใหญ่ที่มันติด comfort zone ก็เพราะว่าติดสบายนั่นแหละทุกคน แต่ถ้าเกิดเป็น growth mindset เนี่ยเป้าหมายของเขาเนี่ยก็คือไม่ติดสบาย ไม่ติดสุขจากภายนอก แต่ความสุขที่ได้รับที่แท้จริงอ่ะมันจะคือความสุขที่เห็นตัวเองดีขึ้นในทุกๆวัน ทุกคนมันจะต่างนะ เพราะฉะนั้นอยากจะทำให้สำเร็จ อยากจะได้สติแบบอัตโนมัติ อยากจะฝึกอะไรได้จนกลายเป็นนิสัยนะ มันต้องใช้ growth mindset นะ มันต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน อีกอันหนึ่ง Key Success Factor นะคะ ฝึกสติคือ priority ทำไมถึงอาจารย์ถึงพูดคำนี้ บางคนก็ไม่เข้าใจเนาะคำว่า priority ของอาจารย์ แต่ละคนบางทีฝึกสติมันจะอย่างนี้ไง มันเหมือนกับแต่ละวันเรามี to do list ใช่ไหม และการฝึกสติก็คือหนึ่งใน to do list ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น แล้วถ้าเกิดไม่ว่างก็ไม่ทำ เหมือนกับทำตามต้องทำอะไรเป็นงานๆไปอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดการฝึกสติมันเป็น priority ของอาจารย์คือว่ามันเป็นแก่นและมันเป็นแกนของชีวิต สิ่งอื่นทั้งหมดที่เราเข้าไปรับรู้อ่ะ มันแค่เป็น tools หรือเครื่องมือในการฝึก หรือไปเล่นเท่านั้นเอง เครื่องมือที่ใช้เล่นเท่านั้นเอง อันนี้บอกเลยเป็น Key Success Factor นะคะ